ว่าหินเหล่านี้มันควรจะอยู่ถูกที่ถูกทางไหมก็จะยากอะไรล่ะอาจารย์ เมื่อด้านตะวันออกเนี่ย หินมันต้องหล่นมาจาก หน้าบันด้านตะวันออกแน่ๆตะวันตกมันคงจะเคลื่อนย้ายมาตะวันออกไม่ได้ ผมก็ต้องขุดลงไปข้างล่างก็จะเจอเอง หินตะวันออกมันหล่นก็จะขึ้นไป
อืม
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 ด้านตะวันตกมันก็หล่นด้านตะวันตก
มันก็มีด้านใครด้านมันเพราะน้ำหนักมันเยอะ
แล้วก็ต้องขุดขึ้นไปติดเข้าไป โอ
อืม้
ใช้วิธีการนี้ แล้วเป็นที่น่าเสียใจแกเล่าให้ฟังว่า ผมไม่กล้าขุดกลัวทะเลาะกับทางวัดก็คือ ตรงข้างหน้าของพระธาตุนารายณ์เจงเวงนะมันจะมีหอ
หอพระ
หอพระเป็นหอฉันหอศาลานะ
เป็นศาลา
ศาลาตัวนั่งอยู่ที่ครับ
ซึ่งเขาจะทับไว้ด้านตะวันออก
ครับ
ตรงนั้นนะจะมีพระพุทธรูปด้วย องค์เบ้อเร่อเลย แล้ว ที่ตรงนั้นเป็นที่ลุ่ม เขาก็เอาดินเอาหินมาจากพระธาตุนารายณ์เจงเวงซึ่งมันหล่นรอบๆนั้นหล่นเยอะมากนะเอาไปถม
เอาไป เป็นฐานเอาเป็นฐาน
ใช่เป็นฐานสร้างศาลา
โอ้น่าเสียดายเลย
เยอะไหมอาจารย์เยอะไหม
คิดว่าเยอะนะ
อืม
ทางวัดไม่ยอมให้รื้อ
อืม
แล้วก็แถมสร้างองค์พระด้วย
เออเห็นพระองค์ใหญ่ตั้ง
อืม อืม
ทีนี้ตอนที่ผมเป็นเด็กๆผมจะ